การประชุมกำกับติดตามและประเมินผล แผนงานโครงการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรครั้งที่ 1เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา พันเอกสมศักดิ์ สงธามดัน ผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์ประสานความมั่นคง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม กำกับติดตามและประเมินผล แผนงานโครงการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรครั้งที่ 1 ณ ห้องร่วมเริงชัย สโมสรร่วมเริงชัย ค่ายสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญเพื่อกำกับติดตามและประเมินผลกิจกรรมโครงการตามแผนงานของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรให้สำฤทธิ์ผลตามวัตถุประสงค์และเสร็จทันตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดซึ่งประกอบด้วยผู้แทนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฝ่ายทหารทั้ง 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งสิ้น 45 คนเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและประสบการณ์อีกทั้งเป็นการนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการต่างๆในการช่วยเหลือประชาชนให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ต่อไปศิวกรนิ่มใหม่ถ่ายภาพวลิภาบุญรอดจากศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 2 รายงาน